สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับนี่เลยนะครับเราจะมา รีวิวนะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford นะครับเป็น Open Cab XLS ปี 2025 นะครับก็อย่างในคลิปที่ก๊อฟเคยบอกไปนะผมอาจจะตอนลงคลิปจริงๆมันอาจจะช้ากว่าหลายๆช่อง นะฮะ เพราะว่าคลิปมันก็ให้ปล่อยให้มันรันไปเนาะนะครับแต่วันนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านมา สำรวจทุกซอกทุกมุมในตัว Cab XLS นะครับในปี 2025 นี้ก็จะมี Cab XLS ตัวนี้เป็น ตัวเปิดเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วเดี๋ยวรอดูกันเหมือนที่ก็บอกนะครับว่าปลายปีเนาะจะมีการเปิดตัว Super Duty นะครับแต่คิดว่าน่าจะขายปีหน้าแหละอันนั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราก็จะมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับใครที่รอแคปอยู่นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะฮะ ตัว จริงๆเนี่ยรุ่นนี้นะครับเป็น Ranger XLS เนี่ยต้องแยกก่อนนะมันมีทั้งแคปและ4ประตูเนาะ4ประตูหลายๆท่านคงเห็นอยู่แล้วว่าเปิดตัวมาตั้งแต่เดือน 11 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมา Ford ก็จัดแคมเปญตัวOpen Cab XLS ใช่ไหมครับที่เป็นตัว โมเดลปี 2024 เนาะตอนนั้นทำราคา 599 ใช่ไหมครับตอนนี้ Ford ก็ผลิตตัว Cab XLS ปี 2025 มาแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายเต็มๆนะก็คือ 814,000 บาทเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ถ้าเป็นราคาพิเศษนะครับตอนนี้ราคาทำอยู่ที่ 649,000 บาท นะฮะ 649,000 บาทก็ดูกันนะครับว่าท่านใดสนใจเรื่องของตัว ราคาพิเศษหรือดูดอกเบี้ย 0% นะครับให้ก๊อฟคำนวณให้ได้เลยนะครับว่าแบบไหนคุ้มกับเราที่สุดเพราะว่าแต่ละช่วงเงินดาวช่วงเงินออกรถมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกคนหรอกนะครับอย่างนั้น ติดต่อก๊อฟได้นะครับ ตัวรถนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกียร์ออโต้ฟอร์ดก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์นะครับบวกลบได้ที่หัวเกียร์แรงม้า 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับทั้งตัวแคปและ 4 ประตูเหมือนกันเลยนะครับ สีที่จะจำหน่ายเหมือนกันนะครับไม่มีเก็บค่าสีพิเศษเนาะแล้วก็แน่นอนครับด้วยคำว่าโมเดล 2025 ครับก็ กระจังหน้านะครับมาแบบ หรูหรานะครับ กว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาใช้กระจังหน้านะครับตัวขอบเป็นสีดำเงานะครับเหมือนตัวสปอร์ตเลยนะครับตัวคาดกลางเป็น เทากาไฟนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยนะมันให้ดูความ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวรังผึ้งก็เป็นช่องเป็นพิกเซลแบบนี้นะครับโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินเนาะ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมานะครับนี่ ไฟตัดหมอกก็มีมานะครับจากโรงงานเห็นไหมเป็นหลอดไส้นะเป็นฮาโลเจนนะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่ไฟตัดหมอกถ้าเราขับรถนะแล้วเราหมุนล้อ หรือใส่เกียร์ดีแล้วหมุนล้อนะครับไฟตัดหมอกด้านล้อที่เราหมุนก็จะติดนะหมุนขวาติดขวาหมุนซ้ายติดซ้ายนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ฝนตก กับรถในที่มืดยูเทิร์นเลี้ยวรถมันก็มีแสงไฟช่วยนะครับในการมองเห็น นี่เราก็จะมีรายละเอียดเห็นไหมในช่องแบบนี้ด้วยนะ กันชนครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีรถสีอะไรกันชนก็เป็นสีเดียวกันอย่างคันนี้เป็นดำ ห่วงลากนะครับ ก็มีด้านหน้าฝั่งซ้าย นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมานะครับ มา ด้านข้างครับคิ้วล้อก็เป็นสีดำด้านอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเป็นคิ้วล้อเป็นสีดำด้านอย่างนี้อยู่แล้ว ระบบเบรกก็เป็น ด้านหน้าเป็นดิสนะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นดำ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายใหม่เหมือนตัว4ประตูนะครับเป็นดำนะครับ แล้วก็เป็นตัดเทา สวยนะตัวจริงสวยมากนะครับ ยางก็เป็นดูเลอร์นะเป็นยาง HT นะครับถ้าเป็นขอบ16 17เนี่ยจะเป็น Bridgestone นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น18ขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นกู๊ดเยียร์เนาะนะครับก็แล้วแต่รุ่นแต่ด้านนี้เป็น Bridgestone นะครับสเปคยาง255 70 17นะครับตัวนี้255 70 17แก้มข้างก็เป็นแบบนี้แต่ก่อนมันจะเป็นโครเมียมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นดำแบบนี้ ตัวครอบกระจกเป็นดำมีไฟเลี้ยวนะครับ กระจกก็จะเป็นบานใหญ่นะครับ เป็นพับมือ นะครับเป็นพับมือเนี่ยเห็นปะ XLS ยังเป็นพับมืออยู่ไม่ได้เป็นพับไฟฟ้านะครับแต่ปรับเป็นไฟฟ้า มือเปิดเป็นสีดำ นะครับมือเปิดเป็นสีดำ บันไดดำ นะครับบันไดดำ นะ รถเราเติมดีเซล รถเราเติมดีเซลเติมได้ทุกชนิดนะครับ อันนี้คือเดิมๆเดิมๆมาจะเป็นแบบนี้ นะมีขอบกระบะมานะครับมีช่องเพื่อให้ใส่ตัวอุปกรณ์ตกแต่ง เดิมๆไม่มี liner แต่ตอนซื้อไปมี liner ทุกคันนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับไฟท้ายก็จะเป็นโคมแดงแบบนี้นะเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ หรี่เบรกเลี้ยวถอยนะครับด้านล่างไม่มีอะไรก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ฝาท้ายก็มีไฟเบรก ดวงที่3มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับกันชนท้ายก็จะเป็นดำ นะครับเป็นดำ นะ สลิงอ่ะมีนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มันไม่มีเหล็ก torsion bar ไม่มีนะครับไม่มีนะ ไม่มีงั้นยกขึ้นเนี่ยหนัก เห็นป่ะหนักจริงนะครับตอนยกขึ้นเนาะ ส่วนสลิงก็มีที่แขวนถุงนะครับแล้วก็ ที่เปิดขวดนะฮะมี ล้ออะไร ล้ออะไรเป็นล้อกระทะ นะครับล้อกระทะ นะ ขอบ17นะครับ Open Cab ก็คือ cab เปิดได้แหละนะครับเปิดเป็นทรงตู้กับข้าว เดี๋ยวผมถอยหลังก่อนอ่ะนี่คือความกว้าง นะครับ ตัว cab ไม่มีแอร์หลังนะครับให้ดูเนาะไม่มีแอร์หลังแต่ตัว cab เนี่ยเขาจะมีกล่องนะมีฝาปิดนะครับเห็นไหมมีฝาปิดสี่ประตูไม่มีฝาปิดอย่างนี้นะครับตัว cab มีฝาปิด ตรงนี้ไว้เก็บของได้ตรงนั้นก็จะเป็น เรื่องของตัวพวกแม่แรงนะครับเป็นบล็อกอยู่ ด้านหลังก็จะมีปลั๊ก เห็นปะ12 โวลต์นะครับ180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แบบนี้ พวกนี้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับข้างหลังมันไม่มีอยู่แล้วนะครับคำว่า cab มันส่วนใหญ่เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าอยู่แล้ว ด้านข้างก็จะเป็นตัวนี้เป็นพลาสติกเป็นพลาสติกนะครับ ตรงที่วางแขนตรงนี้เป็นหนัง เติมน้ำมันก็ใช้ปลดล็อกเดียวกับรถนะครับใช้ปลดล็อกเดียวกับรถ ล็อกก็เป็นออโต้เห็นไหมปรับไฟฟ้าแต่พับมือเพราะว่าไม่มีปุ่มพับอยู่ กระจกเป็นออโต้อยู่แล้วทั้งคู่ เบาะคนขับปรับ6ครับผู้โดยสาร ปรับ4คนขับมีสูงต่ำผู้โดยสารไม่มีนะครับแล้วก็เหมือนที่ก๊อฟเคยแจ้งไว้ในคลิปตอนที่นั่งคุยกันตอนขับรถไปส่งนะของเราเป็นเบาะผ้าไม่เหมือน4ประตูนะ4ประตูเป็นเบาะหนังแต่แคบเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้ก็ปกติครับมีกุญแจที่เป็น night key ดอกหนึ่งแล้วก็เป็นกุญแจอีกด้ามหนึ่งมันจะเป็นตายตัวอย่างนี้เลยเป็นแท่งๆเลยนะครับ ที่วางแก้วไม่ได้มีมาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกมีมาก็เปิดได้ หรี่แสงจอเรือนไมล์จอกลางปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับ พวงมาลัย นะครับก็ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ XLS ไม่มี cruise control นะครับถ้าจะใส่ต้องเพิ่มเติมเนาะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีตัวหน่วง มีตัวหน่วงกระจกมองหลังก็เป็นแบบนี้นะครับปรับและพับแสงด้วยตัวเอง นะครับก็หักแสงด้วยตัวเองเห็นปะ นะฮะ เก๊ะนะครับเป็นชั้นเดียวแบบนี้ เห็นไหมแต่ว่าด้วยความเหมือน4ประตูก็คือโทนในดำหมด จอกลาง 10 นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่อ Ford Pass ได้สตาร์ทรถดูตำแหน่งนะครับทำได้ ทุกครบทุกอย่าง นะครับแอร์นะครับ เป็นตัวปกตินะตัวนี้ไม่ใช่เป็น Air Auto นะครับ XLS เราไม่ได้มี Air Auto อยู่แล้วนะ Air Auto เริ่มที่ Sport นะครับ แล้วก็ USB Type A Type C นะ มี Auto Start Stop นะครับรองรับ Euro 5แล้วก็มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับทุกโหมดก็ใช้ได้ตามสถานการณ์ที่เราใช้ครับตอนเรากดเข้าโหมดนั้นเขาก็จะไปสั่งกล่องควบคุมนะครับให้รถทำงานได้นะครับเกี่ยวกับพวกคันเร่งอะไรพวกนี้ครับ ESP TCS มีนะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดเห็นไหมเล่น manual ได้นะบวกลบนะเบรกมือก็นี่ อันนี้ก็เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกแล้วก็ เป็นแบบนี้ ก็มี นะครับมีใส่แว่นเนาะมี ที่โหนนะครับ แล้วก็กระจก นี่ม่านบังแดดเรียกว่าม่านบังแดดไม่ใช่กระจกขอโทษครับม่านบังแดดฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนู้นมีกระจก ฝั่งนู้นมีกระจก อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู เปิดได้ไหมเนาะคนเดียวเนาะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะเป็นที่โหนเห็นปะ ก็มีไว้ให้จับนะแต่มันไม่ได้สโลนะ ไม่ได้สโล ผมน่าจะเปิดไม่ได้แหละจริงๆจะให้ดู นะครับ เอาแค่นี้แล้วกัน นะครับเห็นไหมอ่ะ นี่ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีตัวฉนวนกันความร้อนนะฮะเดี๋ยวนี้สปอร์ตก็ไม่มีนะครับแต่คือมีไม่มีก็ให้ดูเลยเนาะเพราะว่าบอกแล้วว่าจะมาให้ดูนะครับอันนี้อาจจะขยับยากนิดนึงนะเพราะว่าผมเอามือเท้าฝากระโปรงเอาไว้ อ่ะ แบตเตอรี่อ่ะทุกคนถามมีคนเคยถามผมว่าแบต cab อะเป็นยังไงนะครับเห็นปะก็เป็น AGM อะครับ ก็เป็น AGM ปกติ นะครับ รถเรา นะครับก็ เข้าเช็คระยะที่ 15,000 กิโลนะครับหรือ1ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน น้ำหล่อเย็นนะน้ำ ฉีดกระจกน้ำฉีดกระจกถ้าหมดเขาจะไปโชว์อยู่ที่เรือนไมล์อยู่แล้วนะ ก็ท่านใดสนใจ นะครับ จะเดิมจะแต่งจะแบบไหนได้หมดเลยนะครับจะราคาพิเศษจะ ดอกเบี้ย 0% หรือยังไงก็ว่ากันนะครับคลิปนี้นะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ